สิ่งที่ควรรู้ก่อนจะเข้ามาทำงานที่เมืองไทยมีอะไรบ้างสบายดีทางพี่น้องฝั่งไทยและพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะและกาฝากความคิดฮหดเนานะไปฮอดไปถึงพอแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศที่กำลังับชมเนาะช่องพื้นบ้านชาแนลเนาะถือว่าผลตอบรับจากเอซีแลวก็จากพี่พี่น้องน้นี่ก็ถือว่า,า,า,วาดีพอสมควรนะืันนี้กลับมาพบมาพ่อกันคือเก่าเนาะะขอบคุณบุญขอบคุณ เนาะที่เข้ามาให้กำลังใจทุกๆคลิปเนาะบอกว่าจะเป็นยอดวิวน้อยยอดวิวหลายกะบอเป็นอย่างเนาะเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจเนาะมือนี่จะออกมาบอกเลยว่าออกมาเตือนเนาะสำหรับผู้ใดที่ว่าอยากมาทำงานที่เมืองไทยเนาะแล้วว่านายจ้างไทยนี่สิบเป็นคนบดีเนาะหรือว่าเป็นคนที่เอาละ,ะเรี้ยเนาะเออถือว่าคลิปนี้เขาจะ มาแนะนำทุกคนเนาะก่อนจะหู้เนาะในสิ่งที่ข้าพเจ้าได้พบเจอมาเนาะกับเจ้าของเนาะนึ่งเลยถ้าเฮาอยากจะให้คนอื่นเนาะมองเห็นเฮาเห็นความดีของเฮาเนาะขั้นตอนแรกก็คือว่าสมมุติว่าเพิ่นจ้างเฮาเนาะเดือนละเก้าพันบาทเนาะ เอาเห็นงานนี่ถือว่าเมื่อยเห็นงานสมมติว่าเอาเห็นงานนี่ถือว่าเมื่อยในระดับหนึ่งเฮาคิดว่างานนี่มันนักเกินไปเนาะบางคนก็อยู่บาได้เนาะอันนี้เขากะอยับเพิ่งไปโฟกัสตรงนั้นเนาะเพราะว่าคนไทยนี่เพิ่นจะมีกติเพิ่นจะว่าใจแลกใจเนาะคือว่าเพิ่นจะคิดในใจังว่าเบ้าในใจจะใจแลกใจเนาะก็คือว่า ถ้าเฮาเนาะมีใจหรือว่าเห็ุงานเนาะแบบว่ามันเลยเวลาบางเล็กน้อยเนาะบางมือ้อสมมติว่าเฮาเห็นงานเนาะปกติเฮาเลิกห้าโมงเย็นเนี่เฮาก็อัจ,จเรตห้าโมงครึ่งหรือว่าหกโมงนะเนาะเฮาก็ตามภารกิจเนาะสมมติว่าใส่งันก่อสร้างเนาะตามภารกิจที่ว่าเฮาเป้าหมายนะให้มันสําเร็จเนาะ เฮาเห็ดบ่อยๆเนาะทำบ่อยๆเพื่อนก็นจะเห็นความดีของเขาเนาะเพื่อนก็จะเห็นความดีของเขาเนาะหรือว่าถ้าเฮาเห็ดเต็มที่แล้วเพื่อนบอกโอเคเลยว่าเพื่อนโบอกโอเคในสายตาเฮาเจังสิเฮากะจังวาอีกเธอหนึ่งเนาะแต่ว่าส่วนหลายถ้าเฮาคิดแต่เรื่องเงินอย่างเดียวะมันกะเอาไปเห็ดอยู่ใส่ทำงานอยู่ใส่กะคงจะ อยู่บ่ไดดนเนาะถ้าเขาบอกใจแลกใจเนาะแล้วก็สุขคนสุมีผลประโยชน์กันเนาะมันถึงจะลงตูนั่นแหละแต่เขาจะมีผลประโยชน์ทางเฮ้ายเดียวเนาะเฮาก็บบสามารถอยู่นําเพิ่นได้เนาะออแบบว่าโบคิดที่จะช่วยพิ่นช่วยตู่ทังสี่นเนาะถ้าเขาเข้ามา็ดงานที่เมืองไทยสิ่งที่ควรหูเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะแบบว่าพื่นสิมักเปรียบเทียบว่า เป็นอย่างมองเจ้าอยู่เนาะคือเบิกเงินได้เนาะมองไปอยู่คือเบิกเงินบ่ดได้เนาะอันนี้กะจะบอกก็คือที่คือเว้ามาในเบื้องต้นเลยนะมันจะคือว่าเขาสั่งงานเจ้าเนาะเจ้าต,ต้องห็ดตามหน้างานนั้นหลากกาเห็ดให้มันเป๊นะเนาะห็ดให้มันเกินจริงเนาะแต่ว่าเกินที่ว่า เขาสร้างเนาะมือนี้สมมุติว่าเป็นไซงั้นก็สร้างมือนี้เจ้าต้องได้สองด้านเนาะก่อเนาะแล้วเจ้าเห็นได้สองด้านครึงจังสีเนาะเงินเดือนเจ้าหรือว่ารายบันเจ้าหลังจากวันละสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยเจ้าก็จะอาจจะขึ้นหนะ้าร้อยหกร้อยเนาะเพราะว่าเขาก็มองเบิงนะ่งเนาะว่าเจ้ามาอยู่นี่เจ้าเป็นอย่างไงนะเจ้ามาอยู่นี่เนาะ เจ้ามีพัฒนาการหรือว่าเจ้าสามารถข้ามเนะมาะเมื่อก่อนเจ้ามาโบ,โบเป็นอย่างเปบ่เโบเป็นอย่างเลยเนาะเจ้ากสตสามร้อยห้าสิบจังสีเนาะแล้วถ้าเจ้าเป็นงานเนาะเป็นงานแล้วก็จะขึ้นเงินเดือนแต่สมมุติว่าถ้าเขามาเนาะมาเป็นปีแล้วสี่ห้าเดือนแล้วโบเป็นอย่างเลยเนะี่เขาก็จะให้ซําเก่าอะไรเนาะมันก็จะเป็นแค่งานใสแห้งอย่างเดียวเนานะซึ่งว่า ผสมปูนเนาะแบกปูนเฉีๆหรือว่ามันโมมนว่ามันมันบ่พัฒนาอันนี้มันกะเพิ่นกะมองเห็นคือเฮาอย่างที่ตัวพนักงานดิกเซิฟก็คือกันเนาิวบาบมแมนพนักงานนั่นก็พนังงานดิกเซิฟก็คือกันเนาะบอกว่าเฮาใจท็ดอย่างก็แล้วแต่เนาะมันต้องบริการลูกค้าดีสมมุติว่างานดิกเซิฟเนาะแล้วมันกะต้องใส่ใจลูกค้าเนาะว่าลูกค้ากินอย่างก็ต้องเว้ามวนเนาะ แล้วก,เกนเนเ็เพื่อนก็แนมเบิ่งเนาะเพื่อนก็มีตาทิพย์แน่แล้วก็ได้ตาทิพย์นั่นะก็มีกล้องมีอย่างเนาะเพิ่นกัะเบื่องเนาะถึงว่าเพื่อนจะบ่อยู่ก็มีผู้จัดการมีอย่างคนที่คอยรายงานเนาะบางคนว่าเห็นงานผสมเงินเงินผสมงานอันนี้ก็เขาก็ต้องศึกษางานก่อนเนาะก่อนเขาจะ,จะเข้าไปทำมันจะบ่มีปัญหาทั้งสองฝ่ายเนาะเขาก็จะควรจะปรึกษาหรือว่า ศึกษาเนาะก่อนเท่าที่จะเข้าไปทำงานเนาะเพื่อเพื่อยังเพื่อผลประโยชน์กับตัวเทาเนาะและการทำงานได้เต็มที่กับนายจ้างเนาะนั่นแหละปัญหาที่ว่าส่วนหลายคนมันอยู่ว่าได้แนวว่าได้จ้างบอดีแนวใดคือว่านายจ้างบอดีเดดเฮาเห็ุเต็มที่แล้วบอรหรือว่าเฮาเหตุบุตรันเต็มที่ถือว่าเฮาเต็มที่จริงๆแล้วก็คือ่อน เพิ่นยังว่าโบโอเคกับเขาอืออันนั้นเขากัดจังหว่าอีกอันหนึ่งเนาะแต่ส่วนหลายถ้าเอาเห็ดเต็มที่เนาะโบต้องเว้าอื่นไก่เนาะก็คิดจะจเขานี่เนะาะถ่ายลูกน้องเขาเห็ดงานโบโอเคเนาะหรือว่าโบมาะกับงานเน่าจังสิเาขาควรสิขึ้นเงินเดือนให้บบหรือว่าควรจ้างบบเนาะนั่นแหละคือปัญหาและก็คือคําตอบเนาะสำหรับคินนี้ผู้ให่ที่เข้ามาเบิงนะ่งเนาะพี่น้องเนาะที่ผู้ให่ที่ยังบบทันได้กด กดแชร์กดติดตามกับกดติดตามกดจับตะไคร่จกกดกระดิ่งเนาะมื่อนี้ก,สก็สิขอกก่าเข้ามาสบายดี